เดี๋ยวรอก่อนนะครับกำลัง ใส่ระบบอยู่ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้ไฟได้ข้างเดียว ป้ายกับพ่อในเลยเด้พี่น้อง นี่เลยนะครับ ข้างหน้าว่าขึ้นครับ นี่เลยนะครับ ถ้าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับซีนไฟอยู่ที่ประมาณ 30% ยังไม่เสร็จครับ จอด้านข้างก็ใส่อีกไม่ได้ยังไม่มีพื้นที่ ยังไม่มีพื้นที่ที่จะรองรับ ในการใส่จอ นะครับใส่แค่นี้ก่อน ครับ ฝั่งนี้ยังไม่ติดเลย ระเบียบวาทศิลป์ นี่ พี่น้องเดี๋ยวไม่ขออนุญาตตั้งขากล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่กินขนมข้าอยู่ เอาฝั่งที่แล้วแล้วก่อนเนาะ ป้ายนี้ติดอันเดิมก่อนครับเดี๋ยวป้ายใหม่ยังไม่มาครับป้ายใหม่สั่งทำอยู่ อ๋อไม่เต็มเปลี่ยนไหมหรือแบบนี้เลย ยังใส่ไม่เต็มทุกจุดครับเดี๋ยวจะ ให้ช่างมาดูอยู่ตอนนี้ ตั้งลองดูบล็อกก่อน ไปลองแต้มนะครับ มีอะไรใหม่ๆไหม จะตอบว่ายังไงอ่ะ <laughs> ให้ตอบว่ายังไงดีอ่ะ ตอบว่าอย่างดีเนาะบัดนี้เนาะ วันนี้ไม่รู้ตาค่ะ
อันนี้จะเป็น แสนแปดมีพระภาพร เสียงสะกิดใจ
อ๋อ
ใบละอ่อน เอียงก็ พงศกร
มาล่ำลูกเพื่อนบอ
อันนี้ก็เป็นหมอลำลูก หมอลำลูกเพิ่นอยู่จุ่มนี่ ศิลปินเขานั่งนี่บ่กับเซตเอ
แต่ข่อยคิดว่าขันเพิ่นมาเพิ่นก็สิบ่อยากนั่งทั้งเก้าอี้ในความคิดข่อย เพิ่นเห็นพ่อแม่นั่งเพิ่นก็อยากลงไปนำเฮาคือเก่า โดยความลูกปีเพิ่นเป็นแบบนั้น
คือเพิ่นเป็นแขกเขาก็อยากให้เพิ่นนั่งเรียบร้อยใช่ไหม
แอนอยู่ แต่ว่าข่อยคิดว่าเพิ่นบ่นั่งเพราะเพิ่นเห็นพ่อแม่อยู่เพิ่นก็สิลงไปคือเก่า
พ่อแม่เนี่ยเขาจะไปนั่งใส่พ่อแม่ไม่จะปวดขาเด้
ข่อยก็คิดว่ามันเพิ่นไหนอยู่นั่นแล้วล่ะ
แต่ว่าคือต้อง คือหัวหน้าต้องนั่งใกล้
แม่นบ่อยาก ข่อยก็คิดว่าลูกเพิ่นอยู่พุ่นเบิด
หัวหน้าต้องนั่งใกล้อันนี้ บอกว่าไหนนั่งคุณเขานั่ง
อ่ะ ใช่ครับน่าจะ ทำให้ FC ได้ ใกล้ชิดศิลปินมากขึ้นครับ ครับ ไม่หนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนไม่อ่านใครไม่อ่านขออภัยด้วยนะ ครับ เจอกันครับน้องเล็กกี้สวัสดีครับ เจอกันเด้อพี่ปูนา วันนี้เตรียมงานไหว้ครูครับไม่ ได้มีการซ้อมนะไม่ขออนุญาตปรับขาก่อน เตรียมงานไหว้ครูครับ นี่นะครับ จะพาไปกินลาบว้าว ก็รออยู่ครับไฟยังไม่ครบเพราะว่า เหลือฝั่งนี้แสงยังไม่ออก ซ้อมใหญ่เริ่มวันที่20ครับ20นี้จะเป็นการซ้อมใหญ่วันแรกครับใส่ชุด ระบบแสงสีเสียงทุกอย่างเลยนะฮะ ปีนี้ความละเอียดจริงๆครับเพราะว่าแล้วก็ การวาดดีเทลฉากพี่อิดแบบจัดเต็มมากเลยนะครับ คนนอกไปดูได้ไหม น่าจะสงวนสิทธิ์อยู่ในการช่วงซ้อมใหญ่ครับ ก็อาจจะมีแค่ชาวบ้านนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าอยู่ข้างในอาจจะได้ไม่ได้เต็มสมบูรณ์แบบทุกชุดก็เลย อยากให้แฟนๆได้ดูในวันจริงเลย28สวัสดีแม่สุพีชครับแม่ ฉากกลางใส่ไม่ได้ครับมันชนข้างบน ต้องรอไปข้างล่างครับถึงจะใส่ได้เต็มฉากตัวนี้ได้แค่นี้ใส่ได้แค่นี้จริงๆสวัสดีพี่เบิ้ลครับ ฉากกลางใส่ไม่ได้เพราะว่ามันชนนี่เลยครับข้างบนตรงนี้ เนี่ยที่เป็น นี่ครับ ที่เป็นโดมเสาโดม สวัสดีน้องโต้งครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอซีนไฟอยู่นะครับ กำลังไล่ระบบอยู่ อนุโมทนาสาธุครับได้ยินข่าวแม่ติ๋มเล่าให้ฟังอยู่ครับว่าฝากนำมะพร้าวมาร่วมทำบุญด้วย ตอนนี้เดี๋ยวกำลังรอไล่ระบบ เรื่องจอเรื่องสายเรื่องต่างนะครับยังขึ้นยังไม่เสร็จนะวันนี้ ย้ายเวทีน่าจะประมาณ24-25นี้ค่ะ น่าจะย้ายแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังรอซีนไฟอยู่แป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า ไว้ครูพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เช้า สาธุค่ะพี่เจมส์พี่เจมมานะ ตอนนี้กำลังรอครับรอระบบอยู่ นี่ผมเป็นอาหารเสียงแจวหน้าเวทีฉากขึ้นไฟแม้ที่สุดเลยค่ะหน้าเวทีแบบ อยากให้มาเห็นของจริงดีกว่าเนาะหนูว่าผ่านกล้องมันก็อีก feel หนึ่งอีกความรู้สึกหนึ่งในการที่เราดูผ่านกล้องนะครับ แต่ว่าเวทีจริงเนี่ยมันจะอีกความรู้สึกหนึ่งเลย ปีนี้ตาแตกครับ เจอกันเลยน้องต้องเปิดวงครับ ขอบคุณน้องเล็กด้วย ต้องถึงนะครับ FC ชาวใต้ต้องมาเหมือนเดิมนะปีนี้มาให้กำลังใจครับ พี่เบลอยู่บ้านค่ะวันนี้ นี่นะครับกำลังไล่ละเริ่มไฟบีมมาแต่ละจุดแต่ละหลอดเหลือฝั่งนี้ครับยังไม่มา เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วแต่ละซีนเดี๋ยว ก็จะไล่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ จอขึ้นหมดเดี๋ยวไม่ได้เหลือด้านข้างครับ
มาจัน
ด้านข้างไม่หมดเลยมาอะไรพอด้านข้างอีก4จอครับ ใส่ไม่หมดเลยจอตอนนี้
มาแม่
<laughs>
สีให้ใส่
อีก4จอค่ะตอนนี้
สีให้มักใส่มาแม่
อาจารย์แซมเหมือนเดิมครับ FC บ้านปฐมให้กำลังใจขอบคุณนะครับ เสียดายไม่ได้ไปเปิดวงต้องมาครับต้องมานะFC ภูเก็ตรอชมเปิดวงครับ สวัสดีน้องโจ้ค่ะลูก นี่ มันใส่ไม่ได้อีกครับเพราะว่าพื้นที่บ้านเรามันจำกัดเวทีก็ตั้งได้ไม่เต็ม ก็ได้แค่นี้จริงๆครับได้แค่นี้จริงๆมีครับมีอีกอันนี้ลำโพงซ้อมเฉยๆครับชุดซ้อมที่จริงเราก็ใช้รถลำโพงเหมือนเดิมแต่ว่าตัวนี้เป็นชุดซ้อมสำหรับในบ้านพัก เปิดดังมากไม่ได้ครับ ใช่ครับมาปีนี้ อันนี้กำลังเตรียมระบบไฟจะซ้อมใหญ่โจโจ้ นี่เลยนะฮะนี่
ซื้อมาเต่าซื้อขวด
นี่เลยนะครับ ใช่รอดู28ของจริงนะครับ ตอนนี้ฝ่ายแผนกเตรียมงานก็กำลังเตรียมพรุ่งนี้วันไหว้ครู นะครับเรากำลังแผนกบายสีมาส่งบายสีอีกรอบหนึ่งนะครับ ปีนี้จอเยอะมากครับจอเยอะจริงๆอันนี้คือสถานที่ในการจัดเตรียม
ปีกายนี่ฉันจำได้ว่าฉัน
ในงานพิธีไหว้ครูพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับปีนี้ฉากเลือดแหงโดยผลงานช่างอิดนะครับเจอกันเปิดวงครับพี่อุ่น
มันเอียง
นี่นะครับคือ อลังการสวัสดีคุณนัทค่ะ รถพร้อมคนพร้อมครับเมนุษย์เจอกันนะ แอบบอกนิดนึงว่าตรงป้ายข้างหน้าตรงสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นฉากเหมือนกันเป็นฉากทั้งหมดเลย แต่ว่าวันซ้อมยังไม่ได้ใส่ก็จะใส่วันจริงนะเป็นฉากลายสิงโตทั้งหมดและ FC สามารถส่องกระจกได้เลยนะครับเพราะเป็นแผ่นกระจกติดเต็มทุกคนสามารถส่องดูกระจกได้ มีครับมีกลุ่มปิดเหมือนเดิมครับ คุณหนึ่งครับมีครับ ว้าเลิศเลิศเลิศขอบคุณครับตอนนี้กำลังรอระบบไฟมาแค่ 40% ครับ งานพิธีกรซันแล้วสวัสดีครับ น้องไส้ลาน้องอาร์ตสวัสดีครับ พี่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันน้องหนึ่งรอชมครับสวยมากคุณหยงขอบคุณครับพรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงครับแม่สำรวยเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับแม่เดี๋ยวว่าแอดมินจะแจ้งทางเพจนะครับ ดูในนี้มันดูยากแสงอ่ะมันไม่เหมือนแบบมาดูหน้าเวทีจริง อยากให้เห็นหน้าเวทีจริง อยากให้ดูหน้าเวทีจริงๆครับไม่อยากให้ดูผ่านกล้องเลย เราชมโชว์วัฒนธรรมครับ เดี๋ยวหนูถอยหลังให้ดูอีกนิดนึงเนาะ นับบันรอ <laughs> ภาวนาครับ ขึ้นได้ครับข้างบันไดก็ขึ้นได้มีบันไดประมาณ9จุดครับหลังเวที ข้างเวทีประมาณ 8-9 จุดเลยบันได ดู นี่แหละครับระบบไฟบางส่วนได้ข้างหนึ่งเลยข้างหนึ่ง ได้ครับเราชมวัฒนธรรมกูเจ้า ฉากยังขึ้นไม่ครบเลยครับด้านข้างขึ้นไม่ได้เลยเพราะว่าพื้นที่บ้านเรามันจำกัดครับฝั่งนี้ก็ติดหอครับ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยฝั่งตรงนี้ก็ติดหอ ที่ชี้ไปนี่แหละครับติดลำโพงติดห้องขยายต่ออีกไม่ได้แล้วก็รถลำโพงไม่สามารถเข้ามาได้ จอบนรถอีกอย่างเงี้ยครับแล้วก็จอด้านข้างยังใส่ไม่หมดเลย นะฮะ
บ่ได้ยากแต่เวทีแล้ว บ่ได้ยากเด้ค่ะ
นี่แหละครับ ขอบคุณครับ ตรงหน้าจอสูงๆได้เลยมีได้หมดเลยครับคืนนี้ไม่มีซ้อมครับ ฉากแล้วก็ มันในบ้านพักเอาตรงเนาะมันได้แค่ 80% ครับ มันได้ไม่เต็มร้อยเนื่องจากว่าพื้นที่มันจำกัดนะครับ เหลือจอด้านตรงกลางยังไม่ขึ้นเพราะว่ารอทุกแผนกพร้อมกัน อาจจะมีการเทสระบบจอคืนนี้เดี๋ยวรอดูนะ เราจะไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆนะครับใครที่ยังไม่นอนก็รอดูรอบดึกๆไม่ดึกหรอกเราจะทำไปเรื่อยๆครับวันนี้น่าจะเก็บซีนไฟก่อน มีการเก็บซีนไฟ ต่างๆก่อนนะครับ วัฒนธรรมปีนี้เป็นครูเจ้าครับ น้องจันเจ้าครับ สวัสดีแม่ตุ้ยด้วยนะครับ เราชมเครื่องเสียงด้วยรอเลยครับ ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมหน้าเวทีขึ้นอ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้เป็นที่โชว์ได้เลยครับ ความส่งเวทีเท่าเดิมเปล่าชั้นแรก น่าจะต่ำกว่าเดิมพี่โต้ง อาจารย์โคกมาปีนี้ครับ เอาแบบโชว์ด้วยครูเอกครับลายเต้นต่างๆเป็นครูเอกเหมือนเดิมรวมกับวัฒนธรรมครูเจ้าแล้วก็ครูทีครับครูทีอยู่โชว์แรกแต่ว่า part อีสานโชว์นี้เป็นครูเจ้าทำครับแล้วก็ part โชว์ต่างๆอีกเยอะเลย ไฟยังไม่เสร็จเลยค่ะไฟตอนนี้เปิดยังวืบวาบวืบวาบยังไม่เสร็จเลย ที่จริงแล้วดูในกล้องมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับแต่ว่า มาดูสีจริงคือแบบว่าโอ้ สงสารน้องๆบนเวทีมันร้อนมากเลยไฟเยอะมากนะครับไม่ได้น้อยเลยฝั่งนี้ไฟยังไม่ติดสักดวงนะครับ นี่ฝั่งนี้ไฟยังไม่เสร็จระบบไฟยังไม่เสร็จนะครับ ไฟเคลียร์ก็ยังไม่เสร็จนะฮะฝั่งนี้ตรงนั่งร้าน นี่แถบนี้ยังไม่เสร็จเลย ลิฟต์ไม่รู้เขาใส่หรือยังยังไม่ขึ้นไปดูลิฟต์เลย แต่ลิฟต์มาแล้วนะครับมาแล้ว วันนี้ไม่มีโชว์ให้ชมครับ วันนี้จะเซตระบบไฟครับแล้วก็ระบบจอระบบต่างๆให้เสร็จในวันนี้ในคืนนี้ครับ เปิดวงที่28นี้มาเจอกันเลยนะครับ รอชมระบบเสียงครับรอติดตามเลย เราวิ่งมาเทนปีหน้าขึ้นราคาไหมจ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยวติดต่อแม่ติ๋มนะครับ ไฮดรอลิกปีนี้ใช้1ตัวก่อนครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้มันมีเวทีเล็กแล้วใช้เล็ก โชว์ต่างๆรันหมดแล้วครับเหลือแค่โชว์เปิดครับตอนนี้ มีครับมีลิฟต์ตรงกลางเหมือนเดิม นี่เลยนะครับ โชว์เปิดต้องรอติดตามจากครูทีนะครับครูทีเป็นคนทำนะต้องรอติดตามจากครูที ไฟก็ติดแค่บางส่วนครับกำลังไล่ระบบอยู่
เขาเรียกใช้บริการค่อยไปเถอะ ก็เปิดร้านแถวบ้านเฮา ก็บ่นั่น เฮ็ดแตะ
ลุ้นโชว์เปิดโชว์วง ปีนี้จอกี่จอครับเยอะเลยครับ
บ่ายสีปอกนะ
โทนหัวหน้าท็อปหวานมากต้องรอดูนะครับเวทีต่ำลงครับปีนี้ ปิดตำนานรั้วแดงไปแล้วครับเป็นลายฉากปีนี้ครับก็ให้ FC ได้